ในการที่เราจะสร้างอนาคตที่มั่นคง มันต้องเริ่มจากการปูพื้นฐานที่ถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่การปูพื้นฐานมันถูกต้อง อนาคตมันก็สดใสแน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามการปลูกฝังแนวคิดที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะส่งผลไปถึงลูกเราในอนาคต เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับทำไมมันถึงมีคำพูดว่าพ่อแม่รังแกฉัน รังแกฉันอย่างไรครับ เวลาที่เราเป็นผู้ปกครองหรือเป็นพ่อแม่ ผมอยากเปลี่ยนแนวคิดของผู้ปกครองของพ่อแม่นะครับ อย่าคิดที่จะเอาอะไรจากลูก อย่าบอกลูกว่าต้องไปหาเงินมาให้พ่อแม่ วันนี้ข้าราชการสตาร์ทเงินเดือนหมื่นห้าเราอยากได้บ้านได้รถมันเกินขีดความสามารถของเขาหรือไม่ ถ้าเขาจะต้องไปกู้เงินสหกรณ์ไปกู้เงินธนาคาร เพื่อที่จะมาซื้อบ้านซื้อรถเพื่อประดับบารมี เพื่อยกฐานะ เพื่อยกความเชิดหน้าชูตาให้กับพ่อแม่ มันคือการทำร้ายลูกๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำแนวคิดวิธีพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปบอกเล่าเรื่องราว อนาคตประเทศไทยจะไปในทิศทางใด วิเคราะห์เรื่องของเศรษฐกิจ บอกเล่าเรื่องราวของอนาคต อาชีพการเลี้ยงวัวจะไปในทิศทางใด ก็มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟัง และก็ได้มีการคอมเมนต์เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชม แสดงว่าท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่การพัฒนาตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมถ่ายทอดเรื่องราวว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตเรา มีความมั่นคงในอนาคต สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบาย เราจะมีกรอบแนวคิดอย่างไรนะครับ ผมว่าวันนี้หลายๆคน ยังไม่รู้ว่าวิธีการที่จะทำอย่างไร ให้เรามี ความมั่นคง ในตัวเราในอนาคต ผมว่าการปลูกฝังแนวคิดที่ถูกต้องให้กับลูกหลานนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ วันนี้ผมไม่โทษ ใครนะครับที่เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้คิดนะครับว่าบางครั้ง ทำไมมันถึงมีคำพูดว่าพ่อแม่รังแกฉัน รังแกฉันอย่างไรครับ เวลาที่เราเป็นผู้ปกครองหรือเป็นพ่อแม่ ผมอยากเปลี่ยนแนวคิดของผู้ปกครองของพ่อแม่นะครับ อย่าคิดที่จะเอาอะไรจากลูก อย่าบอกลูกว่าต้องไปหาเงินมาให้พ่อแม่ อย่าบอกลูกว่าต้องไปซื้อรถซื้อบ้าน พาพ่อแม่ไปเที่ยวเมืองนอก เพราะนั่นมันคือการทำร้ายลูกเราครับ มันจะเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ทำร้ายอย่างไร ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมครับว่าวันนี้ลูกเราไปทำงานตำแหน่งอะไร เงินเดือนเขาเท่าไหร่ ถ้าเขาต้องไปรับราชการ วันนี้ข้าราชการสตาร์ทเงินเดือนหมื่นห้า เราอยากได้บ้านได้รถ มันเกินขีดความสามารถของเขาหรือไม่ ถ้าเขาจะต้องไปกู้เงินสหกรณ์ ไปกู้เงินธนาคาร เพื่อที่จะมาซื้อบ้านซื้อรถ เพื่อประดับบารมี เพื่อยกฐานะ เพื่อยกความเชิดหน้าชูตาให้กับพ่อแม่ มันคือการทำร้ายลูกๆ ผมบอกเลยนะครับ ผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว เขาต้องเป็นหนี้ธนาคาร ถ้าซื้อรถก็ห้าถึงหกปีปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็สี่ปีสี่สิบแปดงวดนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยบางค่ายเนี่ยให้ถึงสิบปีนะครับ ผ่อนรถเนี่ยผ่อนยังไงผ่อนกันสิบปีเกือบครึ่งชีวิตหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าผ่อนบ้านเนี่ยสามสิบปีนะครับ ธนาคารให้กู้ การที่เราอยากมีบ้านมีรถ มันเท่ากับเราถูกตัดเงินเดือนผ่อนจ่ายไปเป็นเวลาเกือบสามสิบปี อย่าทำแบบนั้นกับลูกๆครับ ผมฝากบอกเลย วันนี้ถ้าลูกเรายังเงินเดือนน้อย ยังไม่มีรายได้อะไรที่มาก ให้เขาอยู่บ้านพักข้าราชการ ให้อยู่เขาอยู่บ้านเช่า เราที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่ต้องกระเสือกกระสน อยากจะมีรถกระบะ อยากจะมีรถเก๋ง อยากจะมีรถเท่ๆ หรือจะต้องมาสร้างบ้านเพื่ออวดคนอื่นให้คนอื่นเขาเห็นว่าลูกฉันทำงานได้ ลูกฉันเป็นข้าราชการ ลูกฉันทำงานโรงงานบริษัทดี เงินเดือนสูง ลูกฉันไปเมืองนอก อย่าทำเพื่ออวดคนอื่นครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ การที่ลูกเราต้องเอาเงินมาเสียกับเรื่องรถเรื่องบ้าน มันจะทำให้เขาขาดโอกาสในการที่จะเอาเงินไปลงทุนและต่อยอดให้เงินมันเพิ่มจำนวนพอกพูนขึ้น การที่เราอยากจะได้มากในฐานะที่เป็นผู้ปกครอง แล้วให้ลูกต้องมาผ่อนรถผ่อนบ้าน แต่ถ้าครอบครัวอื่นล่ะ ลูกของเขาเรียนจบมาไปทำงานพ่อแม่บอกไม่ต้องเอาอะไรนะลูกไม่ต้องซื้ออะไรวันนี้ประหยัดก่อนนอนบ้านหลวงนอนบ้านเช่าไปก่อน เก็บเงินไว้ ค่อยๆซื้อทองค่อยๆลงทุนเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุนเก็บเงินไว้ไปซื้อที่สำหรับ ทำไร่นาสวนผสมสักแปลงหนึ่ง มันมีมูลค่ามากกว่ารถที่ซื้อวันนี้กับบ้านที่สร้างวันนี้ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจที่จะตอบนะครับ ผมเคยผ่านเรื่องราวนี้มาแล้ว ผมรับราชการปีแรกผมซื้อรถกระบะให้คุณพ่อวันนี้ รถกระบะนั้นไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วมันก็เป็นเศษเหล็กไปแล้วนะครับ ผมสร้างบ้าน ในขณะที่ผมยังรับราชการอยู่ สรุปเลยว่าชีวิตเราเนี่ย มีแต่หนี้ที่ผ่านมานะครับ แล้วขณะเดียวกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ทำไมวันนี้ถึงมีข้าราชการบางคน ถึงมีรถหรูราคาแพงหลายล้านหลายคัน มีเครื่องประดับมีนาฬิกาเพชรพลอยต่างๆเยอะมาก มีเงินจับจ่ายใช้สอยมหาศาล เงินเหล่านั้นมาจากไหน ข้าราชการ สมัยที่ผมรับราชการเงินเดือนที่ผมได้รับเงินเดือนเดือนแรกนะครับ สี่สามณขณะนั้น หกพันสามร้อยหกสิบ บาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันนี้ข้าราชการสตาร์ทเงินเดือนบรรจุเริ่มแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เต็มที่ถึงคุณจะเป็น สี่สิบเอ็ด อะไรก็แล้วแต่เงินเดือนมันไม่กี่บาทหรอกครับ แต่การที่มีทรัพย์สินมหาศาลนั้น ฝากท่านผู้ชมคิดเอา ว่ามันมาด้วยความสุจริตหรือไม่ มันอาจจะไม่มีคนเห็นอาจจะไม่มีคนตรวจสอบ แต่ สิ่งที่ได้มาโดยการไม่สุจริตนั้น มันจะทำให้เกิดบรรทัดฐานที่ผิดเกิด การใช้ชีวิตที่ผิดพลาด วันหนึ่งมันจะทำลายลูกหลานเราที่ได้หลงผิด ทำลายครอบครัวเรา เงินที่ได้มาจากความ อยากได้ความอยากร่ำรวยความอยากมีอำนาจ มันจะทำลายทุกวิถีชีวิตนี่คือผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปทำ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ แล้วเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเอง ผมไม่อยากให้เป็นเหมือนกับที่ผมพูดมาก่อนว่าพ่อแม่รังแกฉันเพราะมันคือการทำร้ายลูกเรา แต่ถ้าวันนี้เราเป็นผู้ปกครองเรารู้จักสอนลูกว่าให้รู้จักเก็บ ให้รู้จักใช้จ่ายให้รู้จัก การเลือกคู่ครองที่ดี อย่ารีบ ทุกอย่างชีวิต กว่าที่พ่อแม่ จะเลี้ยงดูส่งเสียจนเรียนจบได้ ทนุถนอมมาขนาดไหน พอออกไปทำงานไปเจอคู่ครองคู่ชีวิต ที่ไม่ดี ผลสุดท้าย บางครั้ง ลูกหลานเราถูกทำร้าย ลูกหลานเราถูกชักจูงไปในทางที่ผิด ทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย วันนี้ลูกหลายๆครอบครัวไม่ว่าจะลูกสาวลูกชายบางคนติดคุกติดตาราง คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เสียใจ ที่วันนี้ ลูกหลานได้เดินทางในสิ่งที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ในการที่เราจะสร้างอนาคตที่มั่นคง มันต้องเริ่มจากการปูพื้นฐานที่ถูกต้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่การปูพื้นฐานมันถูกต้องอนาคตมันก็สดใสแน่นอน แต่เมื่อไหร่ก็ตามการปลูกฝังแนวคิด ที่ไม่ถูกต้องมันก็จะส่งผลไปถึงลูกเราในอนาคต เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมนะครับ วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ